ตามไปเลย ดูมุมแป๊บ เฮ้ยโอเคได้ มุมนี้ได้ ได้เลย
ปิดแล้วครับพี่ ปิดแล้วอ่ะ พรุ่งนี้นะ
ครับผม
ครับพี่ขอบครับ เปิด7 โมงครับ
โอเค
ครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ครับ ขอโทษทีครับ
ลูกค้ายังมาอยู่เลยเนาะ
อะไรนะป้า ใช่ดิ ก็เยอะนี่ก็เยอะแล้วนะเนี่ย
เดือดยังน้ำ ยังรออีกหน่อยโอเค เป็นไงบ้างวันนี้
ได้ครับ
เหนื่อยไหม
เอาเรื่องเลยครับ เอาเรื่องเพราะว่าจะอย่างที่ผมบอกพี่ตอนพี่มาใช่ไหม
เออ
บอกว่าตอนนั้นผมกำลังพักใช่ไหม
เออ
ผมบอกว่าสักพักนึงอ่ะเดี๋ยวมันจะยาวจนปิดเลย
อืม
มันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกวัน
เดี๋ยวจะได้พักแป๊บเดียวเองเหรอ
จะได้พักช่วง10 โมงถึงเกือบ11 โมงหน่อยๆ11 โมงกว่าๆจะเริ่มมาปุ๊บแล้วก็จะยาวจนจบบ่าย 1บ่าย 2เลยจนของหมด
ก็คือเปิด7 โมงถึงบ่าย
ใช่
2 นี่คือแบบบ่ายโมง
บ่าย 2
ไม่ถึงบ่ายครึ่งอ่ะก็หมดแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ
เนาะ ระหว่างนี้ก็เลย ให้น้องเขาพักเหนื่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวมา drip ชิวๆน้ำแข็งก็หมดแล้วเนาะ
ใช่
ได้ drip ร้อน
กาแฟก็ใกล้หมดพอดีแหละ
มันได้เป็น drip ร้อนแล้วล่ะ
ได้ได้ ยังมีอยู่ ว่า ได้
นี่อันนี้ก็เป็นกาแฟคั่วมือของผมเองนะ คั่วถ่าน อันนี้เป็น dry process
ได้
ใช่ครับ เราดมแล้วต่างไหมต่างกับ wash ไหม
ว่ามันดูเหมือนซับซ้อนกว่านะ ว่าดู ไม่ชื่อ
คือมันต่างพร้อม
วัดมันจะชื่อ
เปลือก แห้งไปพร้อมเปลือก
ครับ
มาลอง drip ลอง drip ลอง drip เลย
จริงเหรอผมมี
ใช่
แต่ทฤษฎีนะ
<laughs>
ปฏิบัติเอาจริงไม่เคยเลยสักครั้งเดียวแต่ว่าดูเยอะ
เคย drip ยัง คือต้มหม้ออย่างเดียว
ใช่ต้มหม้อเพราะเราจะเอาต้มหม้อให้แบบเราชำนาญไงพี่ผมไม่อยากวอกแวก ใช่
คือก็เห็นแล้วแหละแบบ
อยากให้มันคล่องที่สุดอ่ะ
เฉพาะ แค่หม้อนี่ก็คือแบบ
คล่อง
มือแบบพอกไปแล้ว
ใช่ครับอยากให้มันคล่องแล้วมันได้ประสิทธิภาพอ่ะเพราะเราไม่ตวงเราต้องฝึกให้มันเสถียรอ่ะ
อ๋อ
ใช่ ทำไงก็ได้ให้ไม่ตวงช้า
ใช่ โอเคเดี๋ยว มาคุยกับน้องเลยดีกว่า เอ๊ะ เฮ้ย อ่ะอย่างนี้แหละ
ขอกินน้ำแบบ
อึ๊บ น้ำเดือดน้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้วโอเค น้ำเดือดแล้ว ทำไมตั้งชื่อว่าเอาบ้า coffee
ครับพี่
มายังไงเอ่ย
ผมก็นั่นแหละจะเปิดร้านใช่ไหม พอร้านที่ผมอยู่มันก็ใกล้จะเจ๊งแล้วอ่ะเราก็รู้เนาะ
ร้านอะไรอะครับ
มันเป็นร้านกล้องพี่ร้านกล้อง
อ๋อร้านกล้อง
ร้านกล้องนี่แหละอยู่เนี่ยในห้างอ่ะ เราก็ทำมาได้พักหนึ่งเราก็รู้แล้วแหละว่าอาการเป็นยังไงเนาะ
อ่า
เราก็เลยหาทางหนีทีไล่แล้วเราก็ได้รู้จักกับพี่ที่เขากินกาแฟ
ครับ
เขาพาเราเข้าสู่วงการเนี้ย เราก็เลยแบบว่า
อืม
เราเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันซับซ้อนอ่ะ ทำอะไรก็ชอบอะไรที่มันไม่ปกติอ่ะมันมีอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยพอกาแฟมันเป็นอย่างมันพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็เลยพุ่งเลย
อืม อืม ครับผม
แล้วพอตอนใกล้จะเจ๊งเราก็รู้แล้วเราก็เตรียมตัว เราก็มานั่งคิดชื่อว่าจะตั้งชื่อกาแฟว่าอะไรดี
อ่าฮะ แสดงว่าตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วสิร้านนั้น
ใช่ครับไม่อยู่แล้ว2
อยู่ไหม
เดือนแล้วก็เปลี่ยนเป็นร้านอื่นไปแล้ว ก็คือปิดตัวเลย
อืม
ครับ
โหนี่คือได้ผลกระทบจากเศรษฐกิจจากโควิดเนาะพิษโควิดเต็มๆเลย
เต็มเต็มเลยครับเต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลย ก็เลยผันจากนั่นแหละผู้เสพแบบเราขายกินอย่างเดียวก็มาต้องจำเป็นต้องมาขาย
อืม
ครับ ก็เลยนั่งคิดชื่อว่าเอาชื่ออะไรดีที่ว่าสมมุติในอนาคตเงี้ยเราอยากจะทำแบบ product หรือทำอะไรต่อ
ครับ
แล้วมันมีชื่อเรียกเฉพาะ
อืม
เพราะถ้าเราตั้งทั่วไปมันก็จะกว้างใช่ไหมแบบร้านนั่งชิล
อืม อืม
ร้านอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอยากให้มันเป็นเฉพาะ เราก็เลยหาคำหาไปหามา ก็เลยไปได้ภาษาอิตาลี
อือฮึ
เอาบ้านเป็นภาษาอิตาลีครับ
ครับผม
แปลว่าแบบพระอาทิตย์ขึ้น
ครับ
ครับก็คือพอพระอาทิตย์ขึ้นแล้วคนก็มาเจอกัน
อ๋อพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า
ใช่มันเป็นสัญญาณว่าคุณต้องตื่นมาหากาแฟกินแล้วนะอะไรแบบเนี้ยพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะอะไรอย่างนี้
อืม ลองดมกลิ่นเป็นไงบ้าง
ได้ กลิ่นคล้ายพวกแบบ แม่จันใต้พวกเอทีอยู่นะ
อ๋อ
กลิ่นมันจะเหมือนนัวๆเนาะ
เออ
มันนัวๆความนัวพี่รู้จักความนัวปะ
ใช่ใช่
กาแฟนัวกับกาแฟ light แบบมันจะต่างกันอ่ะ
เออมันนัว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 
มันนัวผมว่ามันนัวเพราะ texture มันแหละเพราะมันเป็น nature แหละ
อ่า
เพราะมันเป็น dry อืมมันคล้ายเอธิโอเปียเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
คล้ายที่ผมมีเลย
กลิ่นมันก็จะ แบบ นะไปโซนนั้นอ่ะ
อืมอืมโซนเป็นกาแฟนอกนะเอาเรื่องอยู่นะแปลกนะ
ใช่ครับ แต่จริงๆก็กาแฟนอกนะ
ใช่ไหมตัวนี้เป็นกาแฟนอกเหรอ
ใช่ ใช่ครับไม่ใช่กาแฟไทย
อ๋อ
แต่ไม่รู้ว่าคนขายเนี่ยเขา บอกถูกหรือเปล่า
ครับ
เป็นกาแฟพม่า
อยากกินแล้วอะ <laughs> อยากกินแล้วอะได้กลิ่นก็อยากกินแล้วอะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวล้างก่อนล้างก่อนอ้าวลืม โอ้น้ำมันจะไม่90เนี่ย เดี๋ยวขอเทน้ำก่อนเนาะ
ครับครับ
เมื่อกี้พอลอง อุณหภูมิแบบ80กว่าๆเงี้ยกลิ่น รสชาติมันก็จะออกเลย
อ๋อที่
ใช่ใช่
พี่เล็กทำไปก่อนหน้านี้เหรอ
ใช่ครับ เลยขอสัก90แล้วกันเนาะ คือกาแฟดริปมันจะโอ้โหต้องอาศัยความชิลอ่ะ จะให้เราแบบมาชิลริมถนนอย่างนี้มันก็ นะ มันต้องมีคนมาช่วยแล้วแหละอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ต้องเป็นมือ
ใช่ไหมครับ
drip คนหนึ่งมือ moka
อ่า ใช่ใช่
มือ moka คนหนึ่งอะไรแบบเนี้ย
คนเดียวก็ไม่น่าจะทันแล้วเนาะ
ไม่ทำไม่น่าแน่ๆแล้วเราทำเราอยากชำนาญก่อน
ครับ
จากเริ่มจากแบบเราทำซ้ำๆบ่อยๆ
แต่เมื่อกี้เห็นก็โอ้โหเร็วอยู่นะลูกค้ามาสั่ง2-3แก้วอะไรเงี้ย
ครับ
นี่พี่ก็ ไปดูใน YouTube หลายๆช่องแล้วก็ไปแอบส่องร้านที่แบบเขาทำมาแล้ว
อืม
ก็มาลองฝึกเองอะไรอย่างเงี้ย
ผมกำลังหาจุดเริ่มคือ
อ๋อ
หาจุด
ลองดูลองดู
คลิกหนึ่ง
คุ้งเลย
ตอนนี้ให้เขาดิฟไปกินมาก่อนจะได้กาแฟ
เขาบอกให้จิ้มตรงกลางนะเราจะรินน้ำตรงกลาง จิ้มตรงกลางด้วย
เหมือนผมเคยดูมาบางคนเขาก็จะวาด
90 เออเออเออ
เป็นก้นหอย
เขาจะรินตามนั้นเลยใช่ไหมอ๋อ
นำทางใช่เป็นไกด์แล้วก็เป็นการเกลี่ยกาแฟในตัวด้วยเป็นไกด์นะ
ไหนลองบ้าง
แบบว่าวาดเป็นเส้นทางน้ำเลย
อ่าโอเค
ใช่ใช่
90ละ กดแชร์ก่อน กดแชร์กด จับเวลา ปรุงกาแฟเท่าไหร่ดี 30 กรัมแล้ว
ตัวนี้มีคุกกี้
อันนี้กาแฟ อยู่ที่30 กรัม
นี่ใช้ ratio เท่าไหร่เนี่ย
ก็1 ต่อ 15
อืมอืมหัวไปค่อนทางชายนะ
ใช่ครับ
ทางแบบเน้นอโรมาเลยอ่ะ
จะแบบเบาๆกลิ่นเบาๆ
อ่าใช่มันจะเบาๆการเงี้ยเรื่องนั้นเนี่ย สายน้ำเล็กดีจังเลย
อันนี้ซื้อมา จากร้านแคมปิ้ง300หรือ310 เนี่ยจำไม่ได้
ฮะ โห ร้อนใช่ไหม
ร้อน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 
ร้อนใช่ไหมโอ้พี่ร้อนอยู่
ก็ถนัดมือดีนะ
ครับ ผมว่าสายน้ำมันเล็กดีอ่ะ
เขาบอกให้เลือกตรงเนี้ยให้แบบจะงอยมันยาวๆหน่อย มันจะได้แบบสายน้ำ
อืมนิ่งกิ๊กเลยอ่ะ ดูง่ายเลยอ่ะ
เนาะ
ครับ
อันนี้ก็คือไม่ได้ไปเรียนกับใครเลยนะ
เหรอก็ทำกินบ่อยๆเหรอ
ใช่ครับ
ดูง่ายเลยอ่ะ
ลองไปเรื่อยๆแต่ว่าจะไปเรียนอยู่ ไปเรียนกับ
อืม
อาจจะเป็นรุ่นพี่ที่เขาเป็นอะไรเงี้ยให้เขาสอนหน่อย
ครับ เพราะผมว่าบางอย่างมันเส้นผมบางภูเขานะบางทีเราทำซ้ำๆถึงเราจะทำเป็นร้อยรอบอ่ะแต่ทำเองไม่ได้ถามใครเลยอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะมีอะไรที่คลิกเดียวอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
แล้วทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
<laughs> เนาะต้องไงก็ต้องไปหาผู้รู้เนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวว่าจะไปอยู่
ผู้รู้
โอเค
อืม
ระหว่างรอ
สีมันออกฉ่ำๆอยู่นะได้แล้วอ่ะสีได้เลยอ่ะ
เออสีได้ไหม <laughs>
อันนี้ section ไหนแล้วอ่ะพี่ จบแล้วเหรอจบแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว ใกล้ละอีกสองเท
ครับ โอ้สีตอนนี้แบบน่ากินมากเลยอ่ะ แดงเลยอ่ะ
แต่น้ำสุดท้ายนี่พี่ก็ปล่อยให้มันครบแล้ว
พี่จะเอาไม่ครบอ่ะผมว่าดูมันใสไหม
ใสใส
เดี๋ยวมันจะใสไหม
ใสใส ให้มันครบเรโชสักนิดนึง ลองดูลองดู
แต่ที่พี่เสิร์ฟให้ลูกค้าผมเมื่อกี้ก็น่ากิน
สีจะได้เลย
สีน่ากินเลยอ่ะสีเจ๋งมากเลย
แต่ว่าอันเนี้ยคือเพราะว่าเราลีนไปปุ๊บอุณหภูมิก็จะ drop ลงแล้วเห็นไหมเหลือ80 79
แต่ผมว่าช้านะ ผมว่ามันก็ยังลงแบบ ไม่ได้เร็วมากเนาะ
ใช่ใช่
ด้วยการราคานี้นะ
ใช่ใช่ อ่ะ โอเค จริงไม่ได้ดูเวลาอะไรเยอะเลย
ปากยาวมาก
3 นาทีแล้ว
นี่แหละ
อ่ะเดี๋ยวมารอมารอมารอ แก้วสองแก้ว
กาแฟดีเนาะ
อืมต้องลองต้องลอง
กาแฟดี
นี่เป็นไง สีจางไปหน่อยเนาะ
ผมว่าไม่นะ
ฮะ
ตอนแรกคิดว่าจะจางนะ แต่พอมาจริงโอ้ยสีมัน character มันแบบนี้เลยเหรอ
ใช่อย่างนี้เลย
โอ้โหเอาเรื่องแล้วเนี่ย
mix หน่อย mix ก่อน
โอ้ยผม drip อีกตัวนึงเจอกาแฟ drip ไม่ค่อยแบบสีมันเข้มขนาดนี้
อ่ะ ลองดูลองดู เป็นไงกลิ่นเป็นไงบ้าง
กลิ่นเป็น floral เลย
นี่
floral เลยแบบ floral มาก่อนเลย
อืม
อ่อนๆกินแล้วแบบเอ้ยสูดแล้วแบบ
ใช่
โล่งไปเลยอ่ะ ดีกลิ่นดีมากพี่
กลิ่นหอมกลิ่นหอม
ใช่ครับกลิ่นดีมาก
อ่อนๆ เนาะ
ใช่ครับ เดี๋ยวนะ ผมมีโซดา
พี่ปรับเบอร์บด หยาบเนี่ย
ครับ
มันน่าจะอ่อนกว่า แต่เปรี้ยวเนาะเป็นแบบ fruity เลยอ่ะ
ใช่ครับ
เหมือนกินพวกเบอร์รี่อะไรพวกนั้นเลยอ่ะ
มาอยู่ หวานโคนลิ้นนะ
เนาะ
ใช่ตอนจบตอนจบ
หอมฉ่ำๆนั่งจิบเพลินเลย
ตอนจบ ใช่ถ้า feel แบบนั่งจิบ
เนาะ
drip ร้อนอ่ะ เลิศเลย รอเย็นกว่านี้อีกหน่อยนึง
ใช่ใช่
ตอนเช้าๆนี่นะ
ระหว่างนี้นั่งนั่งคุยกันดีกว่า หิวข้าวยัง
ผมถ้ากินกาแฟอ่ะอยู่ได้นะ ถ้ากินกาแฟแล้วอยู่ได้เลย
อ่ะ อันนี้ยังถ่ายอยู่ อ่ะไปเรื่อยๆเมื่อกี้ถึงไหนแล้ววะเราคุยกันถึงเรื่องชื่อร้านใช่ไหม
ชื่อร้านเฉยๆพี่ชื่อร้านกันนั่นแหละง่ายๆเลย
อืม เนาะ ก็คุยกันชิวๆนะ
แต่ว่า
<coughs> เออ เออพี่ถามหน่อย กว่าจะมาเปิดร้านเนี่ยคิดนานไหม
ก็ คิดไม่นานนะพี่เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เราก็ทำ กินอยู่แล้วอ่ะ
อือฮึ
ในร้านกล้องอ่ะใช่เราอยู่ร้านกล้องเราว่างไง
อืม
เช้ามาดิฟบ่ายมาเข้าบ่ายปุ๊บ
อืม
ทำกาแฟก่อนเลย moka นี่แหละหนึ่งแก้วแล้วแต่เป็นเมกาโน่เป็นร้อนเอสเปรสโซ่แล้วแต่เสร็จปุ๊บก็
อื ม อืมอืม
เย็นๆเอาอีกแล้วไม่มีอะไรทำ
อืม
กะท้องอีก
อืม
กินได้หมดอะตอนไหนผมก็กินได้หมดกินก็ทำวนอยู่อย่างนั้นนะครับอยู่งั้นอะเป็นปีอะ
อืม ก็คือก่อนหน้านี้ก็
ใช้โมก้าตลอดเลย
แบบใช้ moka ต้มมาตลอดกินอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยแบบเออต้องมีทางออกแล้วเราเจอวิกฤตแบบนี้ก็เลยแบบคิดจะออกมากาแฟเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่เพราะก่อนหน้านั้นก็แบบว่า
เดี๋ยวใส่ไปในนั้นหน่อย เออ อ่ะต่อ
ครับก็ก่อนหน้านั้นก็แบบว่าเราก็ รู้แล้วใช่ไหมที่บอกว่า ร้านเราเหมือนมันจะปิด
อืม
เราก็เลยแบบ รู้แล้วเรามีกาแฟอยู่ในมือแล้วเรามีอุปกรณ์อยู่ส่วนหนึ่ง
อ่าฮะ
เราก็คงต้องไปอันนี้แหละเนาะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะอะ
อืม
ลองวัดดู
งั้นพูดถึงลงทุน ทั้งหมดลงทุนเท่าไหร่แรกเริ่มแรกเริ่ม
ถ้าแรกเริ่มจริงๆอ่ะซื้อผมว่าไม่น่าจะเกิน4,000อะเต็มที่ให้หลวมๆเลยแต่ผมมีกาอยู่แล้วนะ
อืม อ
ผมมีกามีโต๊ะอยู่
ื ม อืม
มีอะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ย
อืม
กระติกน้ำร้อนอะไรเงี้ยผมก็หาตามร้านญี่ปุ่นมือสองพยายามเข้าร้านมือสอง
อืมอืม
พยายามหาของที่คนใช้แล้วอ่ะแต่เขาแบบบางทีเขาอาจจะไม่ได้ใช้เราก็ได้ซื้อราคาถูกไงเรา
อ่าครับ
save งบ อะไรเงี้ยป้ายก็ให้แฟนเขียนให้ทุกอย่างให้แฟนเขียนให้หมดเลย
อืม อืม อันนี้คือแฟนเขียนให้เหรอ
ใช่แฟนเขียนให้หมดเลยป้ายหน้าร้านก็แฟนเขียนธงจริงๆจะมีธงห้อยรถด้วยวันนี้ลืม
ว้า ว
ธงก็เป็นแฟนเป็นคนทำก็แล้วก็ทุนพวกค่าพวกเนี้ยได้เยอะ
อ๋อ ครับ ก็คือเน้นทำเองหาของมือสอง
ใช่ครับ เพื่อให้มันเปิดได้เพื่อให้มันเปิดได้ก่อนยังไงก็ได้ให้มันเปิดเพราะว่าแบบเหมือนแบบพอเราออกจากงานอะรายจ่ายเรามันยังอยู่
อืม อื
แต่ถ้าเรายิ่งเปิดช้าเมื่อไหร่เงี้ยมันก็จะไม่ทันนะพี่
ม
เราก็จะหาเงินไม่ทันแล้วเราไม่รู้ด้วยว่าเราออกมาเปิดอะมันจะได้หรือเปล่า
ครับผม
เราก็ต้องแบบออกให้เร็วที่สุดอะ
อืม ครับแล้วตอนนี้ออกมากี่เดือนแล้วครับออกมาเปิดตรงนี้
ออกมาก็จะใกล้จะ2 เดือนแล้วครับอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง2 เดือนแล้ว
อ่าครับ
ครับ ครบ 2 เดือนพอดีอยู่ตรงนี้ตลอดไม่มีวันหยุดเปิดทุกวัน
ทุกวันเลยโอ้โห
ทุกวันไม่เคยหยุด ตั้งแต่เปิดมาไม่เคยหยุดสักวันเลย
ครับ
ใช่
แล้วเป็นไงบ้างยอดขาย
ยอดขายก็ ถือว่าโชคดีด้วยมั้งเพราะว่าทำเลนี้มันรถผ่านตลอด
อื
มันก็ได้แบบ10
มๆ
กว่าแก้วตั้งแต่วันแรกวันแรกเราคิดว่ามันจะมีคนซื้อหรือเปล่าเพราะหน้าร้านเราสเปซสปามากเลยเป็นโต๊ะก๋วยเตี๋ยวผ้าก็ปลิวๆแบบอิเล็กเคขามากกามีใบเดียวแล้วก็ชงกาแฟมีใบเดียว
อืม อื ม อาครับ ครับ
กาจีนมีสองใบเอาไว้ชงชาอย่างเงี้ย
อ๋อคือหม้อ
แต่ ครับ
Bialetti เนี่ยคือมาเพิ่มทีหลังอีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับพอเวลาลูกค้าประจำเรามาซื้อบ่อยๆเราเริ่มขยับขยายได้เราก็ไปลงกับกาก่อนเลยเพื่อให้มัน
อ๋อ
flow เพื่อให้ workflow เราดีขึ้น
ครับ
เพื่อให้เราเคลียร์ลูกค้าได้ไวขึ้นครับเราก็ซื้อกาก่อน
อืม ตื่นเต้นไหมขายครั้งแรก
ตื่นเต้นผมก็มีแอบตื่นเต้นบ้างเพราะว่ามันแบบเขาจะมองเราทำตลอดเนาะมีบ้างครับแต่ว่าผมว่าโชคดีที่เราทำมาก่อน
เออๆ อือฮึ
เราเข้าใจ workflow มันมาก่อนเงี้ยเราก็เลย
อืม
คล่องตั้งแต่ตอนแรกเลย
อื
ใช่เราไม่ติดเรื่องการทำ
ม
moka เลย การทำเมนู
อืมๆๆ
basic อะพวกคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่ลาอะไรพวกเนี้ยเราทำให้แฟนกินอยู่แล้วแล้วเราทำกินเองอยู่แล้ว
อืม ครับ
จะติดก็พวกเรื่องชาเขียวชาไทยนี่แหละกว่าจะ
อืม
มาได้ถึงตอนนี้ก็ปรับมาเยอะลูกค้าแหละเป็นคนบอกเรา
อืมตอนนี้คือเมนูมีอะไรบ้าง
เมนูก็จะมี basic กาแฟเลยครับก็เป็นเอสร้อนอเมริกาโน่ร้อนเย็นแล้วก็เป็นพวกคาปูชิโน่ลาเต้มอคค่า ครับถ้าไม่ใช่ถ้าเป็น
อืม
non coffee ก็จะเป็นโกโก้ชาเขียวชาไทย
อือฮึ
ครับ
ครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่
25 บาทเท่านั้น
25 บาทคือร้อนอืม
กาแฟร้อน ใช่แก้วมีแก้วกระดาษมีฝาปิดให้พร้อม
อืมครับแล้วแพงสุดเท่าไรครับเนี่ย
ใช่ 25บาท แพงสุดก็จะเป็นพวก special coffee specialty ครับผมอเมริกาโน่แพงสุดอยู่55ตอนนี้นะ
ครับ อา อันนี้คือขนาด special แล้วนะ55เองอะ
ใช่เราก็หามาที่เรารับได้ด้วยเราได้กินด้วยแล้วลูกค้าก็เหมือนมาช่วยเรากินเฉยๆ <laughs> มาช่วยเราระบายกาแฟเฉยๆก็ได้กินด้วยกัน
อื ม ครับ คือเริ่มจากชอบคือเราซื้อมากินด้วยแล้วก็เอามาขายด้วย
ใช่ หาคนช่วยกินจะได้กินทัน <laughs> ครับผม
อ๋อโอเคเลย เดี๋ยวนะ พี่ลองหน่อย นี่นะครับก็เกิดจากการชอบกินกาแฟอยู่แล้วนะแล้วก็คือเดิมเนี่ยก็ทำงานที่แบบรู้ตัวว่าเฮ้ยจะต้องออกจากงานก็เลยแบบวางแผนที่จะต้องออกมาทำอะไรสักอย่างก็คือมาเริ่มด้วยการขายกาแฟนี่แหละครับประมาณ2เดือนแล้วยอดขายก็โอเคเลยใช่ไหมครับ
โอเคอยู่พี่โอเคอยู่ครับ
โอเคเลยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เห็นบอกว่ากาแฟ special มีหลายตัวผมก็เห็นตรงนู้นน่ะลองโชว์ให้ดูหน่อยครับ
หลักๆผมก็จะเป็นพวกเป็นของโรงคั่วเจมฟอเรสครับ
ว้าวมีเยอะเลยอะ
ของมณีของชาวมณีพฤกษ์
นี่มณีพฤกษ์นะครับเจมฟอเรสต์แล้วมีอะไรบ้างครับเนี่ย
ดอนมณีพฤกษ์ใช่ครับผม มีหลายตัวเลยครับอันนี้
อ๋ออันนี้คือ45 บาทนี่คือยังไง
จะเป็นราคาขายมันเป็นอเมริกาโน่เย็น
อา
ใช่ครับถ้าเป็นร้อนก็จะถูกลงมากว่าเดิม5
และ
บาท
อ๋อที่บอก55 บาทคือตัวแพงสุดตัวไหนครับ
55มันจะเป็นเอธิโอเปียครับ
อ๋อกาแฟนอกก็จะเพิ่มไปอีก
ใช่จะเป็นเอธิโอเปีย ซิดาโม
อ่านี่นี่
ตัวนี้ ครับ
เอธิโอเปียนี่ก็มีนะครับ
ตัวนี้จะ 5.5อันนี้ซองที่3แล้ว
โอ้สามแล้วเหรอครับเนี่ย
เขาขายดีมาก
ว้าว
แล้วบราซิลอันนี้ก็อันนี้บราซิลตัวหนึ่งเข้ากลาง
นี่บราซิลก็มีนะครับ
ใช่ครับบราซิล
อืม
เซราโด
อันนี้คือเราเลือกมาชิมก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ชิมแล้วชอบเลยเพราะว่า
อ๋อ
ผมชอบกาแฟแนวแบบว่าเปรี้ยวๆ
ครับ
ครับ
เป็น fruity fruity หน่อยเนาะ
ใช่ครับมันซับซ้อนดีอ่ะ
อืม ครับนี่เห็นมี Blue Corp ด้วย
ใช่บูคอบบูคอบผมชอบนะส่วนตัวผมชอบบูคอบ
อ๋ออ๋อ เดี๋ยวนะว่าจะถามอยู่ว่าอ๋อกาแฟ
ครับ
อันนี้ส่วนใหญ่เป็นคั่วแบบไหนครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นคั่วกลาง
คั่วกลางเพราะว่าเราเลือก
กลางค่อนเข้ม เพราะมันเป็นโมก้าใช่
ทำ moka ด้วยไหม อ๋อ
ครับผมเพราะว่าเอาคั่วอ่อนมามันจะหนักผมว่ามันหนักเกินอ่ะ
ครับ
แล้วไอความซับซ้อนของมันโดนมันจะโดนความร้อนอ่ะทำลายหมดเลยผมว่านะ
อืม อ๋อ
ถ้าว่าเราดึงความเป็นคั่วอ่อนได้ไม่เต็มที่อ่ะ
ครับแต่เห็นบางที่เขาก็ทำคั่วอ่อนนะ
ผมเลยไม่เลือก
moka เนาะ
ครับ
อืมแต่ว่าเราก็ยัง
ใช่ แต่อาจจะต้องโฟกัสนิดนึงอ่ะอาจจะต้องมีเทคนิคในการต้มหน่อย
อืม
แบบดึงขึ้นไวไม่เอาน้ำจนหมดอะไรอย่างเงี้ยไม่รอจนสุดอะไรอย่างเงี้ยผมว่านะเพราะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัว
ครับผม อืมนี่ ครับแต่ก็ถือว่าเก่งแล้วครับตอนนี้ผมเห็นแบบทำแบบคล่องมากนะครับต้อนรับลูกค้าเงี้ยทักทายครับมีลูกค้าประจำอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
นี่
ประมาณนี้
ก็นี่นะครับน้องเขาก็ซื้อมาแล้วก็ใส่กล่องเนี้ย คือถ้าลูกค้าถามเราจะบอกเรายกมาโชว์เลยใช่ไหมเราไม่ได้โชว์หน้าร้านใช่ไหม
ใช่ถ้า ไม่ได้โชว์หน้าร้านครับแต่แบบจะใช้อาศัยแบบสังเกตเอาสังเกตว่าลูกค้าคนนี้เขาดื่มกาแฟเป็นประมาณนึงไหมอะไรแบบ
อ๋อ เออนี่คือการสังเกตลูกค้าด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าอย่างพี่เดินเข้ามาครับ
ถ้าเบื่อพี่เข้ามาแล้วพี่สั่งอเมริกาโน่อย่างเงี้ยผมก็จะชี้มาทางนี้ละจะดึงพี่มาทางนี้ละพี่ทานประมาณไหนพี่ทาน
อ่า อ๋อคือ
specialty ไหมอะไรเงี้ยผมพอมีอยู่นะพี่ลองดูก่อนไหม
อื ม อ๋อนี่คือการจะจากการประสบการณ์สังเกต
เป็นการดึง ใช่ใช้การสังเกตเอา <laughs> ครับ
เนาะ อ่าฮะ นี่ เห็นข้างหลังไหมฮะก็คือเป็นรถนะครับ Honda Brio คันเล็กๆแต่ว่าแบบจุ ของทุกอย่างนะที่มาขายเนี่ยโอ้โหทั้งถังแก๊สโต๊ะอะไรทุกอย่างนะอยู่ในนั้นหมดเลย เดี๋ยว